สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเบื้องต้น และการต่อ Wi-Fi ของ Inverter เอ็น เอ็กซ์ หกพัน กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ อ่า ด้านล่างของ Inverter เนี่ยที่ก้นของมันจะมีที่ต่อพอร์ตต่างๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ มีที่ต่อโซลาร์เซลล์ให้ทั้งหมด สาม string ด้วยกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์
Okay.
เอ ซี นะครับ ถ้าเราต่อไฟ เอ ซี เข้ามา เราสามารถกดตัวนี้เพื่อปล่อยให้ เอ ซี เนี่ยเข้าไปที่เครื่องได้เลยนะครับ อ่า แต่ต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ถ้าไม่เปิดมันก็จะไม่เข้าให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต่อแบตเตอรี่ เป็นขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ส่วนพอร์ตตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพอร์ต บี เอ็ม เอส แล้วก็พอร์ต Wi-Fi นะครับ หรือ อาร์ เอส สี่แปดห้า ตัวนี้จะใช้ต่อ Wi-Fi นะครับ อ่า โดยวิธีการต่อ Wi-Fi นะครับ มันก็จะมีสายแลนที่เราเนี่ยมันแถมมาให้กับเครื่องนะครับ เป็นสายแลนสีเหลืองแบบนี้ ต่อไปที่ Wi-Fi ส่วน Wi-Fi ของตัวเครื่องนะครับ เราจะต้องทำการซื้อแยกนะครับ ก็จะกลายเป็นกล่องสีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้คือ Wi-Fi ของเครื่องนะครับ จะเขียนว่า อาร์ เอส สี่แปดห้า อ่า เหมือนกับตัวพอร์ตของมันนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จนะครับ อันนี้ผมต่อแค่แบตเตอรี่เนาะ ก็สามารถเปิดได้นะครับ ป้อนเป็นไฟ สี่สิบแปด โวลต์ วิธีเปิดก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่มเปิดเอาไว้ สาม วินาที อ่า และเมื่อเราเปิดเครื่องแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย หน้าจอมันเนี่ย มีค่าที่เราต่อแล้วโชว์นะครับ อ่า ตอนนี้ผมต่อแค่แบต มันก็เลยโชว์แค่แบตเตอรี่นะครับ ผมไม่ได้ต่อไฟ เอ ซี แล้วก็ไม่ได้ต่อกับโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เลยไม่ขึ้น เราสามารถกดค่าสถานะต่างๆดูได้นะครับ ที่ปุ่ม up และปุ่ม down นะครับ อ่า กดดูได้เนาะ ว่ามันจะโชว์อะไรต่างๆ เป็นรายละเอียดยิบย่อยนะครับ ต่อไปเรามาดูโหมดต่างๆของมันนะครับ โดยวิธีกดเข้าหน้าเมนูนะครับ เราจะต้องกดปุ่ม Enter หรือปุ่มเมนูนะครับ ค้างไว้ที่ประมาณ สาม วินาที อ่า เมื่อกดเข้ามาแล้วมันจะมีเสียงจี๊ดเข้ามานะครับ โหมดแต่ละโหมดเนี่ย มันก็จะมีคล้ายๆกับ อ่า ตัว Inverter ที่ตัว สามพัน นะครับ เพียงแค่ว่าพวกตัวรายละเอียดยิบย่อยนะครับ มันจะออกมาอยู่หน้านี้แทน ส่วนเมนูคร่าวๆนะครับ เมนูคร่าวๆของมันก็คือ ตัวรูปโลกจะเป็นตัวของการเซตภาษา ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น อ่า วิธีการเลือกใช้งานโหมดแต่ละโหมดของเรานะครับ เมื่อกดเข้าไปดูปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีโหมดใช้งานไฟฟ้า โหมดแบตเตอรี่ Eco โหมด Generator สองโหมดนี้เนี่ย จะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ แทบไม่ได้ใช้เลย ส่วนมากจะมาใช้ที่ โหมดของไฟบ้าน โหมดแบตเตอรี่ แล้วก็โหมดอัตโนมัตินะครับ โหมดไฟบ้านเนี่ยจะใช้เป็นแค่ไฟบ้านเนาะ จะสลับมาใช้แบตเตอรี่ก็ต่อเมื่อไฟบ้านของเราตกนะครับ อืม แต่ถ้าไฟบ้านกลับมาเหมือนเดิมก็จะสลับมาใช้แบตเตอรี่เหมือนเดิม อ่า ก็สามารถชาร์จลงแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ และโหมดนี้เป็นโหมดของแบตเตอรี่นะครับ โหมดนี้จะใช้งานเป็นแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ อ่า จะสลับมาใช้ไฟบ้านก็ต่อเมื่อแบตต่ำนะครับ ถึงค่าที่เราตั้งเอาไว้ และถ้าแบตกลับมาสูงเท่าเดิม ถึงค่าตัดสูงที่เราตั้งเอาไว้นะครับ มันก็จะสลับไปใช้งานแบตเตอรี่เหมือนเดิม จะวนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า ส่วนโหมดต่อมาโหมดสุดท้ายโหมดที่สามนะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆเนาะ ก็จะเป็นโหมดอัตโนมัตินะครับ หรือว่า Unattended Mode นะครับ Unattended ก็คือโหมดนี้เนี่ย ถ้าแบตของเราหมดนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงค่าตัดต่ำที่เราตั้งเอาไว้ หน้าจอจะดับนะครับ แต่ไฟสีแดงก็จะขึ้นนะครับ ไฟสีแดงตรงนี้จะขึ้น แต่ Inverter ของเรายังไม่ดับนะครับ ตราบใดที่แบตเตอรี่ของเราไม่ได้ต่ำกว่าค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ของเรากลับมาเหมือนเดิมนะครับ Inverter จะทำการเปิดอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมากดเปิดใหม่นะครับอ่าโหมดนี้ก็ จะสะดวกสำหรับคนที่ใช้งานแบตเตอรี่โดยที่ไม่มีไฟบ้านมาเกี่ยวข้องเลยนะครับอ่าประมาณนี้ ส่วนหน้าต่อมานะครับ ถ้าเรากดออกมาดูเราจะเห็นได้ว่า มันจะมีแบตเตอรี่แล้วก็ขีดด้วยตัว V หรือตัว E นะครับ ตัว V ก็คือ Battery Type Setting นะครับ ชนิดของแบตเตอรี่เนาะ กดเข้ามาดู เราจะสามารถเลือกชนิดของแบตเตอรี่ได้นะครับอ่า ว่าจะให้เป็นแบตชนิดไหนนะครับ อืม สามารถเลือกได้ในโหมดนี้ได้เลย ส่วนโหมดต่อมานะครับ แบตเตอรี่แล้วก็ขีดว่าตัว E นะครับ โหมดนี้ก็คือการตั้งค่าการชาร์จของกระแสนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาดูจะได้เห็นว่า มันจะมีการชาร์จของกระแสสองที่นะครับ ก็คือชาร์จจากไฟบ้าน และชาร์จจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ เราสามารถตั้งได้ในโหมดนี้ได้เลย ต่อมาก็มีแค่เท่านี้นะครับคร่าวๆ อันนี้ก็เป็น การแจ้งเตือน เวลา บันทึกรายละเอียด แล้วก็ ลบ ลบเวลาเราบันทึกครับ นี่ ลบได้ตรงนี้ ทีนี้ก็จะเป็น รายละเอียดยิบย่อยของมันนะครับ อ่า มีได้ประมาณนี้ ก็จะดูได้ว่า เราจะเลือกใช้ในพอร์ตไหนเราก็สามารถกดได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า หรือว่าถ้าเราตั้งค่าไปแล้วเราอยากจะรีเซ็ตค่าใหม่เนี่ย เราสามารถกดมาดูที่โหมดสุดท้ายนะครับ โหมดสุดท้ายก็คือเป็นโหมดของ Factory Recover Setting นะครับ ก็คือการคืนค่าของโรงงานนะครับ เราสามารถกด ตัวนี้ปุ๊บ ค่าทุกอย่างที่เราตั้งเอาไว้จะกลับไปเป็นเหมือนค่าที่เรายังไม่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ อ่า มีลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดเบื้องต้นของตัว เอ็น เอ็กซ์ หกพัน ต่อไปไปดูวิธีการต่อ Wi-Fi ของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ส่วนวิธีการต่อ Wi-Fi นะครับ ถ้าเราซื้อกล่องของ Wi-Fi มาแล้วนะครับ ตัว Wi-Fi ของมา มันจะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ก็คือ จะมีตัวของ Wi-Fi นะครับ อ่า มี Wi-Fi อันนี้ก็คือเสาของ Wi-Fi นะครับ เสาสัญญาณ แล้วก็มีสายแลนมาให้นะครับ อ่า หรือว่าถ้ามันยังยาวไม่มากพอเราสามารถเอาตัวที่เป็นสายแลน ที่แถมมาให้นะครับ อ่า ออกมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าเราสาธิตเนาะ เราใช้เป็นตัวสั้นๆที่แถมมาให้กับกล่องของ Wi-Fi แทน หลังจากที่ผมประกอบ Wi-Fi ได้ลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับ หมุนเสาอากาศเข้าแล้วก็เสียบตัวของสายแลนนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปเสียบที่พอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ เสียบเข้าไปเลย เมื่อเสียบเข้ามาแล้วนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ อ่า หลังจากนั้นถ้าไฟติดแล้วนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปเข้าไปหน้าตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ในมือถือ เราจะต้องนำ นำที่จิ้มอะไรก็ได้นะครับ เล็กๆ อ่า กดเข้าไปตรงคำว่าสวิตช์นะครับ มันจะเป็นสวิตช์ กดเข้าไป กดเข้ามาแล้วนะครับ หนึ่งครั้ง มันจะมาที่ตรงนี้นะครับ คำว่า local ไฟสีเขียวจะติดนะครับ ส่วนไฟตรงคาวที่เป็นสีน้ำเงินจะดับนะครับ อ่า นี่จะทำให้ตัว Wi-Fi นะครับ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาเพื่อที่จะให้มือถือของเราไปเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ ต่อไปไปดูวิธีการทำในมือถือกันเลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราสแกนไปที่ตัวของกล่องนะครับ อ่า กดเข้าไปสแกน อยู่กล่องของมันจะมีบาร์โค้ดนะครับ ให้เราสแกนเข้าไปเลย อ่า ไปยังเว็บไซต์ นี่ มันจะมายังเว็บไซต์หน้านี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดของแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือตรงนี้เลย Android ดาวน์โหลด กดเข้าไป กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ อ่า หลังจากนั้นให้เรากดเปิดนะครับ เปิดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด ก่อนที่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่ได้เปิดการตั้งค่าให้เป็นแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักให้ไปติ๊กถูกนะครับ ถ้าติ๊กถูกแล้วเนี่ยจึงจะสามารถติดตั้งได้นะครับ อ่า อันนี้ผมไปกดติ๊กแล้วนะ ปกติถ้าเรากดเปิดเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าไม่รู้จักแหล่งที่มาให้เรากดมันจะเด้งเข้าไปให้อยู่แล้ว อ่า หลังจากนั้นให้เรากดติดตั้งไปเลย กดเปิด หรือโทรศัพท์ของใครบางคนนะครับ เมื่อกดติดตั้งเมื่อกี้นะครับ มันจะยังไม่ให้เราติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ไม่ได้เข้ามาจาก Google Play Store นะครับ ให้เรากดเข้าไปการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อ่า มันจะขึ้นมาให้ระหว่างติดตั้งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ยืนยันที่จะติดตั้งนะครับ อ่า เพราะว่าของผมเนี่ยตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรากดมาแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เป็นภาษาจีน ให้เรากดมาที่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย กดมาปุ๊บ อ่า มันจะเข้ามาหน้านี้ก็คือหน้าล็อกอินนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะยังเป็นภาษาจีน กดเข้าไปล็อกอินตรงนี้ที่ตรงกลาง อ่า กดเข้ามา มันจะเข้ามาหน้านี้ ตรงนี้นะครับ ให้เราป้อน Gmail ของเรานะครับ Gmail ขั้นตอนต่อมานะครับ อ่า ตรงนี้ก็ให้ป้อน Gmail เหมือนเดิมนะครับ เมื่อป้อน Gmail เสร็จให้เรากดตรงนี้ครับ อ่า กดตรงนี้เลย โค้ดจะส่งไปที่ข้อความของ Gmail ของเรานะครับ ให้เราไปเอาโค้ดนั้นเนี่ย มากรอกใส่ตรง Gmail ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมไปเอาโค้ดก่อนแป๊บนึงนะครับ จะเด้งเข้าไปที่ Gmail มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่า กดเข้ามามันจะมีโค้ดมาตรงนี้นะครับ ให้เราเอาไปกรอกใส่นะครับ หรือบางคนอาจจะขึ้นมาแจ้งเตือนเลยนะครับ ก็ให้เราเอาไปกรอกใส่เลย ลบ Gmail ตรงนี้ออก ใส่โค้ดเข้าไป หลังจากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านของตัวเองนะครับ อ่า สองบรรทัดนี้เป็นรหัสผ่านเดียวกันนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปล็อกอินตรงนี้เลย อ่า จะเข้ามาหน้าล็อกอินเมื่อกี้นะครับ ที่เรากดเข้าไปติดตั้ง ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปบรรทัดแรกที่เราใส่ Gmail นะครับ อ่า ใส่เข้าไปเลย หลังจากนั้นก็เป็นรหัสผ่านนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปล็อกอินนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาล็อกอินแล้วจะเข้ามาหน้าว่างๆแบบนี้เลยนะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้ อ่า และเลือกเป็นภาษาอังกฤษครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะ restart application เป็นภาษาอังกฤษให้เรา ลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปเหมือนเดิมตรงเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้ กดเข้าไปล็อกอินเหมือนเมื่อกี้เลย อ่า เมื่อล็อกอินเสร็จนะครับ ให้เรากดไปสามปุ่มเหมือนเดิม และเข้าไปเชื่อม Wi-Fi ของกล่อง Wi-Fi ที่มันออกมานะครับ อ่า เจ้าตัว Wi-Fi ที่ต่อ Inverter เนี่ย จะมี Wi-Fi ของมันนะครับ อ่า โดยรหัสผ่านนะครับ ก็คือเลขแปด แปดตัว ให้พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเชื่อม Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดมาที่ อ่า Network นะครับ Networking Config นะครับ กดเข้ามาเลยตรงนี้ พอกดเข้ามานะครับ ให้เราใส่ชื่อ Wi-Fi Router แล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่า next step ไปเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราใส่ถูกต้องทุกอย่างนะครับ มันจะขึ้นคำว่าโอเคนะครับ อ่า นี่เป็นรูปตกลงแล้วก็ขึ้นคำว่า System Setup Complete นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่า Registration ข้างล่างกันนะครับ ตรงนี้ กดเข้ามาเลย อ่า ก็จะขึ้นคำว่าโอเคนะครับ นี่ขึ้นคำว่าโอเค หรืออาจจะไม่ขึ้นโอเคนะครับ อาจจะขึ้นเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า หลังจากนั้นให้เรา รีนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง อ่า เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างเสร็จนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงทั้งโทเค็นของตัว Wi-Fi แล้วก็เครื่องของ Inverter ที่ออนไลน์นะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นเนี่ย ให้เราทำการรอไปก่อนนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แต่ถ้ายังไม่ขึ้นอีก ให้เรากด Restart เครื่องของ Inverter ของเรา หรือก็คือกดเปิดปิดใหม่นั่นเอง และรอเป็นระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาทีเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็จะขึ้นมานะครับ และวิธีการลบนะครับ คือให้เรากด user ของ Wi-Fi ค้างไว้ ห้า วินาที ก็จะขึ้นให้เราลบนะครับ อ่า ถ้าเราอยากจะลบไปใช้เป็น username ตัวอื่นนะครับ ก็ให้เรากดค้างไว้ ห้า วินาที แล้วกด yes ไปเลย ก็จะออกไปแล้วนะครับ แค่เท่านี้เราก็จะสามารถลบได้แล้ว จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการ Set up WiFi และถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ